ผมเป็นคนชอบขับรถลุย ขับรถผจญภัย
เส้นทางโค้งสลับทับซ้อน ชันมากๆขรุขระผ่านได้ยาก ถ้าไม่ได้รีโวที่ช่วงล่างนุ่มหนึบไม่สะเทือนคือไปไม่ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมชวลิตกลิ่นหอม ปัจจุบันประกอบธุรกิจร้านล้างรถอัตโนมัติ อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
คุณพ่อผมใช้ Toyota Hilux Tiger คือช่วงนั้นผมก็ยังเด็กอยู่ ไปเที่ยวกับคุณพ่อ พอโตมาเงี้ยครับทำให้เราชอบเที่ยวชอบรถ 4x4 ตามคุณพ่อ
เวลาวันหยุดวันว่างๆผมก็จะขับรถออกไปเที่ยว ขับรถออกไปลุยไปถ่ายรูป
อัพรูปขึ้น IG ตอนนี้ผมขับ Toyota Hilux Revo ขับ 4 ตัว Double Cab ครับ
เหตุผลที่ผมเลือก Hilux Revo นะครับ คือช่วงล่างนุ่มห้องโดยสารกว้าง
ตรงสเปคทุกอย่างจบในคันเดียวครับผม
ที่ว่า Revo ช่วงล่างไม่ดี พอได้ไปลองขับแล้วผมว่าไม่จริงนะครับ
ที่ผ่านมาใช้แบรนด์อื่นอยู่ครับ ช่วงล่างสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
Revo นะครับ ช่วงล่างมันนุ่มมากเลยครับ
เวลาถนนร้อนๆมันไม่ดีดขึ้นห้องโดยสารครับ ขับไปเร็วๆก็ไม่โค้งไม่โยกนะครับ เก็บเสียงลมดีด้วยครับ เข้าโค้งก็หนึบดีครับ ช่วงล่างนุ่ม เวลาขับทางไกลก็สบายครับ
คือผมเป็นคนชอบขับรถเที่ยวมากครับ ไปมาแล้วทุกภาคนะครับ ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ประสบการณ์ในการขึ้นเขาระเบิดเนี่ยครับ ก็ผมเคยไปมาแล้วสวยทุกครั้งเลยครับ เส้นทางนี้คือขับมันขับสนุกเจอความท้าทาย
ก็ได้ใช้ระบบ 4x4 ของ Toyota เนี่ยนะครับ พาขึ้นไป
จุดแรกที่ขึ้นไปครับ
จะเป็นโค้งสลับทับซ้อน ก็จะมีเข้าโค้งแรงๆ แล้วเราเหยียบคันเร่งส่งเนี่ยครับ TRC ก็จะทำงานครับ ช่วยให้รถไม่เสียการทรงตัวแล้วก็ลื่นไถลครับ จะมี VSC คอยควบคุมอีกทีด้วยครับ ทางที่ไปก็ค่อนข้างขรุขระ
ก็จะเจอพวกหินลอยนะครับผม
ระบบ Diff Lock มันจะส่งกำลังล้อที่ไม่หมุนนะครับ ก็สามารถหมุนแล้วก็ผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ครับ คือผมไปกับรีโวครับทำให้แบบผ่อนคลายมากเลยครับเพราะว่าช่วงล่างมันหนึบครับผม เวลาผ่านอุปสรรคมันไม่ค่อยโค้งไม่ค่อยโยกครับ ไม่ค่อยสะเทือน มันเลยค่อนข้างสบายครับ พอไปขึ้นไปถึงยอดที่เป็นจุดชมวิวครับ ก็รู้สึกว้าวเลยครับ คือมันสวยมากๆ มันคุ้มที่ได้ขึ้นไปครับ แต่ทางมันยากลำบากมากครับ ถ้าไม่ได้รีโวก็คือไปไม่ได้ครับ สำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะที่เอาไว้ขับเที่ยวสามารถลุยได้หรือว่าชอบไลฟ์สไตล์แบบผมนะครับให้มองช่วงล่างที่นุ่มขับทางไกลจะได้สบายครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยเรื่องระบบควบคุมการทรงตัวเครื่องยนต์ที่แรงมีแรงบิดเยอะแล้วก็แรงม้าเยอะจบในคันเดียวครับผม